สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแก๊ปนะครับแก๊ป กิตติชัชครับผมรับบทเป็นเติมเต็มครับ
ครับเจมส์ครับประภัทรจากขุจันทร์รับบทเป็นเหมียวครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับร่วมงานกันทั้งสองคน
อืม
ถ้าร่วมงานกันใช่ไหมครับก็จะมีสองช่วงนะครับก็ช่วงที่เวิร์กช็อปครับก็จะยังไม่ค่อย
สนิทกันเกรงเกรง
สนิทกันเท่าไหร่เพราะว่า วันแรกเกรงๆก็วันแรกที่แบบไปเจอทุกคนนะแก๊ปก็เงียบๆด้วยแหละเพราะว่าเจอทั้งหกคนอะไรเงี้ยแล้วมีผู้กำกับนู่นนี่นั่นด้วยเราก็แบบวันแรกก็เกรงๆนิดนึงครับ
อืม
แล้วเจมส์อะ
ของเจมส์ก็เหมือนพี่แก๊ปครับก็คือช่วงแรกเป็นปกติแหละที่แบบเราเพิ่งรู้จักกันก็จะแบบว่ามีความเกรงกันบ้างแต่ว่าพอได้ทำงานไประยะหนึ่งก็ เขาเรียกอะไรเกรงน้อยลงแล้วสุดท้ายเราก็สนิทกันแล้วครับผม
เรียกว่าหลังจากผ่านไปบ้างแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นเราต้องทำความสนิทสนมกันหรือว่าเราต้องต่อบทกันหลังจากนั้นอีกไหมครับ
คือจริงๆครับช่วงเวลาเวิร์กช็อปมันก็ยาวเหมือนกันนะครับผมช่วงนั้นก็
เป็นเดือนเลยปะ
สนิทกันที่จริงอะสนิทกันมากๆอ่ะคือไม่ใช่ในเวิร์กช็อปนะครับเพราะว่าในเวิร์กช็อปอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีหลายคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันหรือไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยเราสนิทกันมากขึ้นเร็วขึ้นเนาะเยอะเลยเนาะ
อืมอืม
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมต้องลอยเลย
ใช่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 
แล้วจริงๆเราต้องศึกษา character เกี่ยวกับแมวมากขนาดไหนแล้วไหมครับหรือยังไงเอ่ย
อีกนิดนึงก็คือกินแมวเข้าไปแล้ว
หรือว่าเราเลี้ยงแมวอยู่แล้ว
ที่คือถ้าตัวเจมอะก็คือเหมือนตอนแรกเราเจมอะไม่ได้เลี้ยงแมว แบบว่าคือห่างเลยแบบหมายถึงว่าเจมแทบไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับน้องเลยก็แบบว่าพอรู้ว่าเราได้มารับบทเนี้ยเราก็ต้อง research เยอะมากในช่วงแรกครับแล้วก็พอได้ศึกษาได้ไปคลุกคลีกับเขามีโอกาสได้เจอบ่อยขึ้นตอนนี้ก็ สนิทกันมากขึ้นแล้วก็หายกลัวแล้ว
สนิทกับแมวมากขึ้น
สนิทกับแมว
อืม
แล้วช่วงการเล่นนี่ที่เรามีหูหรืออะไรเงี้ยเราต้องจินตนาการไหมหรือว่าเราต้องมีเทคนิคพิเศษอะไร
เออมันจะมีเป็นตัวพ็อปให้เจมใส่อยู่แล้วครับผมใช่แล้วก็บวกกับจินตนาการบ้างบางซีน ในบางซีนใช่ครับ
แล้วเราหรือว่าเราต้องมองให้เขาเป็นลักษณะเป็น character
คือเราต้องมองเขาเป็นแมวตัวหนึ่งเลยครับผมว่าไม่ใช่คนคนนี้ต้องเป็นแมวเลยแต่เป็นแมวในร่างคนครับเราจะมองเวลาเขามอง <laughs> เรามองเขานะครับเราก็จะมองแบบว่าเออเขาเป็นแมวเขาไม่ใช่คนอะไรเงี้ยครับ
แล้วจริงๆโดยลักษณะบทของเราเราเหมือนกับว่าเรามีปัญหาเรื่องที่ว่าเราแสดงการแสดงความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ไม่นะครับคือจริงๆอ่ะตามเต็มเป็นคนที่เก็บความรู้สึกจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอะครับจะเงียบๆแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอนิเมะอะครับมันจะมีความเกินจริงสมมุติเวลาเราโกรธอะที่จริงคนบางคนปกติอาจจะโกรธแบบเงียบๆใช่ไหมครับโกรธแบบไม่ค่อยให้ใครเห็นแต่ว่าเนี้ยต้องโกรธเหมือนกับว่าทุกคนรู้ว่าเราโกรธอะไรเงี้ยครับเออมันจะยากตรงเนี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วจริงๆโดยความว่าในเรื่องคือเราเหมือนกับเป็นนักเขียน
ใช่เป็นนักเขียนการ์ตูนครับ
จริงๆเราต้องใช้สมาธิหรืออะไรอย่างนี้แล้วเราพอเรามีมาเหมียวมาเนี่ยมา
จริงๆอะมันจะมีบางช่วงอะอย่างเช่นเราตั้งสมาธิกับงานเราต้องรีบส่งงานเนี่ยแต่ว่าเหมียวจะมีบางทีมาป่วนบ้างทำงานเราพังบ้างอะไรก็มีบ้างครับผมมี
แล้วเป็นไงเราเป็นเรียกว่าเราป่วนทั้งในบทด้วยแล้วป่วนทั้งในกองด้วยเนี่ย
ในกองด้วยใช่ใช่ครับ
ใครๆก็บอก
ใช่ไม่เพราะว่า
<laughs> เขาบอก
<laughs> เจมอยากให้บรรยากาศการถ่ายทำมันสนุกไงเพราะเวลาเราออกกองเนี้ยมันก็จะแบบ ด้วยทำงานกับเวลามันก็จะเครียดกันเจมก็ไม่อยากจริงเจมก็แบบว่า
จริงหรือเปล่าพี่ชิลมากเลยนะเครียดอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เจมก็ไม่อยากให้แบบว่าพี่ๆทุกคนเครียด
อย่าเกรงนะในกองอย่าเกรง
ครับผมประมาณนั้นครับ
จริงๆแล้วเจมส์เขาชอบแกล้งใครเป็นพิเศษ
เอาจริงเจมส์ชอบแกล้งทุกคนครับผมเจมส์ชอบแกล้งทุกคนอันนี้เรื่องจริง
อืม
จะไม่แบบมีใครพิเศษคือถ้าสบโอกาสแกล้งใครได้เมื่อไหร่เขาก็แกล้งครับ
พี่ทีมงานก็ไม่เว้น
ไม่แต่เรียกได้ว่าแบบแกล้งคนไหนแล้วแบบ
ประมาณนี้
สนุกจังเลย
คนที่โดนแกล้งแล้วตลกน่าจะเป็นโบโดไหมโบโดเพราะว่าน้องแบบยังพูดไทยไม่ชัดแล้วแบบบางคำน้องไม่
มันจะได้
get มุกเราเงี้ยเราก็ไม่ถ้าโบโดอะไม่ใช่แค่พวกเจมที่ชอบที่จะแกล้งน้องคือแบบหลายคนชอบแกล้งน้อง
ฝรั่งมาเจอฝรั่ง
เออประมาณนั้น
เราต้องให้เขาพูดภาษาไทยอย่างที่เราอยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเจมจะชอบถามว่าโบโดรู้จักคำนี้ไหมรู้จักคำนี้ไหมอะไรแบบนี้
เห็นเขาว่าเขาโดนเขาว่าซนหลายเทคมาก
ซน น้องพูดไม่ได้อะ
อ๋อ พูดคำว่าซนไม่ชัด
ซน ซนซน
ซน
ซน
สำเนียงภาษาอังกฤษ
อย่าซนอย่าซน
ชน
อย่าซน
แล้วเบื้องหลังการถ่ายทำเราเรียกว่าเราสนุกสนานเราอย่างนี้แล้วผู้กำกับเขาควบคุมเรายุ่งยากไหม
เอาจริงเราสนุกสนานแบบว่าไม่ใช่แบบตอนที่เราเล่นเนาะสนุกสนานแบบว่าเออถ้าคัดแล้วเราค่อยมาสนุกสนานกันใช่แต่ว่าเออถ้าแบบว่าตามซีนต่างๆครับต้องเข้าถึง
ระหว่างพักระหว่างพักใช่
แบบว่าอารมณ์ของซีนนั้นๆ
เราก็ตั้งใจถ่าย
จะสนุกกับตลอดเวลาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่เจก็ชอบแกล้งตอนระหว่างถ่ายด้วยนะแบบตอนอยู่ในซีนกำลัง action เลยอะไรเงี้ยก็แบบ
ไม่ซีนที่แบบมันสนุกได้มันสนุกได้ในนั้นด้วยแต่แบบบางทีซีนร้องไห้อะ
อ่าใช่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  ถูกถูกถูก
ถ้าเล่นคือแบบ เบิร์นหัวแล้วนะ
อ่าถูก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 
เออครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับโอเคครับก็ยังไงฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับว่าจะเข้าฉาย
ได้ครับ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็จะ on แล้วครับวันที่ 12 เมษายนนี้เวลา 20:30 นครับทาง AIS Play ครับผมวันนั้นทุกวันอังคารนะครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็สามารถติดตามพวกเราทางช่องทางอื่นได้ก็คือInstagram Art Media หรือว่า MeowEarsUp นะครับผมแล้วก็ IG ส่วนตัวของพวกเรา JMPPT J_PPT แล้วก็แก๊ปกิติแก๊ปครับผม ครับ
ครับสุดท้ายนิดนึงใกล้ปีใหม่ไทย
ครับ
มีแผนจะอะไรยังไงไหมหรือว่าอยากจะเชิญชวน ผู้ชมให้รักษาประเพณีไทยอะไรอย่างนี้ไหม
ครับผมพี่แก๊ปครับ
เอาจริงๆนะครับก็ถ้าใครอยากพักผ่อนก็ไปทะเลก็ได้ครับอยู่กรุงเทพก็ดีนะครับเพราะว่ารถไม่ติดแล้วก็ช่วงสงกรานต์นี้ก็ อยากให้ทุกคนนะครับก็ขับรถปลอดภัยนะครับผมเวลาเดินทางไปไหนก็ให้ดูแลตัวเองด้วยครับประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมดูซีรีส์ MeowEarsUp นะครับมาวันสงกรานต์พอดีเลยครับผมวันที่ 12 นี้นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับผมก็สำหรับวันสงกรานต์ในปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ที่จริงถ้าไม่อยากออกไปเสี่ยงข้างนอกก็อยู่บ้านก็ได้ครับอยู่กับครอบครัวเนาะแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันดูหนังฟังเพลงหรือว่ามาพูดคุยกันก็ได้ครับผมใช่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ